เอาละทีนี้มาต่อกันกับนะคะเรื่องของคดีความของม็อบแล้วค่ะโดยวันนี้อย่างในหน้าหนังสือพิมพ์แนวหน้านะคะลงเอาไว้บอกว่าตำรวจดำเนินคดีชุมนุม6มีนาเชือดม็อบ6กลุ่มผิดมาตรา112อ้างยี่ซ่องโจรศาลชี้ส่งไม้ไผ่โตโต้ขังคุกทำตามกฎหมายปกติไม่มีการลัดขั้นตอนค่ะหน้าหนังสือพิมพ์นะคะในไทยโพสต์ลงข่าวเอาไว้ว่าตำรวจงัดมาตรา112ฟันแก๊งวีโว3นิ้วป่วนนะคะหน้าศาลอาญาเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ฟังคะ มีการแจกแจงกันออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีแล้วค่ะจากทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะที่พูดถึงความคืบหน้าในกรณีการจับกุมนะคะโตโต้ปิยรัตน์จงเทพ โดยบอกว่าล่าสุดนะคะตำรวจเนี่ยที่เขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็เพิ่งให้การได้เนี่ยบอกว่าขณะเกิดเหตุเป็นห่วงทรัพย์สินของกลางก็เลยซ่อนเอาไว้ใต้เบาะที่นั่งในรถควบคุมผู้ต้องหาก็เลยไปตรวจสอบค่ะแล้วก็พบทรัพย์สินตามที่โตโต้ได้อ้างถึงแล้วส่วนทรัพย์สินของตำรวจนะคะทั้งพระเครื่องเลี่ยมทองโทรศัพท์มือถือก็ยังอยู่ระหว่างการติดตามคืนอยู่ค่ะส่วนทีนี้กับการดำเนินคดีนะคะกับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเมื่อช่วงวันเสาร์ที่6มีนาคมที่บริเวณด้านหน้านะคะศาลอาญากองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้นได้มีการแบ่งกลุ่มการดำเนินการเนี่ยออกเป็น6กลุ่มด้วยกันนะคะในแง่ของการดำเนินคดีนะคะ ก็คือกลุ่มแรกค่ะเป็นการดำเนินคดีกับโตโต้พร้อมกับพวกเนี่ยรวม18คนใน4ข้อหาเช่นสมคบกันตั้งแต่5คนขึ้นไปกระทำความผิดเกี่ยวข้องกันกับความสงบเรียบร้อยซึ่งนะคะการจับกุมเนี่ยเป็นลักษณะพบเห็นเหตุซึ่งหน้าไม่จำเป็นต้องใช้หมายจับค่ะกลุ่มที่2นะคะผู้ต้องหาที่ถูกจับแล้วก็หลบหนีไปหลังจากที่รถควบคุมตัวเนี่ยถูกสกัด กลุ่มนี้นะคะจะแจ้ง4ข้อหาเหมือนกันกับกลุ่มแรกเลยพร้อมกับเพิ่ม1ข้อหาก็คือหลบหนีไปจากเจ้าพนักงานโดยผู้ต้องหากลุ่มนี้นะคะก็ได้โดยผู้ต้องหาเนี่ยนะคะกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้เดินทางไปมอบตัวนะคะที่สน.พหลโยธินด้วยพนักงานสอบสวนก็ได้รับตัวแล้วก็ปล่อยตัวกลับไปแล้วก่อนจะทำการพิสูจน์ทราบนะคะเพื่อแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปส่วนผู้ต้องหานะคะที่ยังไม่ได้มาพบตำรวจค่ะก็จะมีการออกหมายเรียกกันต่อ และกลุ่มที่3นี่ก็จะเป็นกลุ่มบุคคลนะคะที่เป็นกลุ่มกาดค่ะที่ทุบทำลายรถนะคะควบคุมตัวผู้ต้องหาแล้วก็ชิงตัวผู้ต้องหาก่อนจะปล้นทรัพย์บางส่วนไป ด้วยกลุ่มนี้นะคะบางส่วนเนี่ยจะถูกแจ้งข้อหาร่วมช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีแล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานทำให้เสียทรัพย์ของทางราชการโดยกลุ่มนี้ทางตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบนะคะตัวบุคคลกันอยู่ก่อนที่จะออกหมายเรียกเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหากันต่อไป แล้วก็มากลุ่มที่4ค่ะกลุ่มที่4ก็คือกลุ่มบุคคลนะคะที่ทุบทำลายเผาปีนกำแพงแนวรั้วศาลอาญาแล้วก็วางป้ายที่หน้าทรัพย์สินของทางราชการคือพระบรมฉายาลักษณ์ก็เรียกว่าเข้าข่ายความผิดบุกรุกสถานที่ราชการในเวลากลางคืนละเมิดอำนาจศาลและอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะว่าการกระทำดังกล่าวนั้นจะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา112หรือไม่ และกลุ่มที่ 5 ค่ะคือกลุ่มผู้ชุมนุมและชักชวนให้ร่วมชุมนุมจะมีความผิดค่ะตามพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคและกลุ่มที่ 6 ก็คือกลุ่มซุ่มโจมตียิงรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นรถกระบะ1คันรถ6ล้อ2คันและก็รถบัส3คันซึ่งพิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นอาวุธปืนจึงอาจพิจารณาให้มีการแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อีกด้วยโอ้ก็เรียกว่า โทษแรงกันเลยทีเดียวนะคะ ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ค่ะก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวของบรรดากลุ่มม็อบเนี่ยนะคะที่เขามีการนัดหมายกันในหลายจุดเลยทีเดียวเป็นม็อบดาวกระจายนะคะแต่ดูเหมือนว่าเมื่อวานนี้นะคะการชุมนุมนั้นก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมแค่ไม่กี่คนคือบางตามากประมาณสักคน ถึง10คนนะคะอย่างที่หน้าศาลอาญาเนี่ยมากสุดก็ประมาณ20คนด้วยกันนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะนะคะเมื่อวานนี้ ในความเคลื่อนไหวของม็อบนะคะที่บริเวณหน้าศาลอาญานั้นนะคะคุณผู้ฟังคะก็จะเป็นการออกมานะคะเคลื่อนไหวนะคะการออกมาเคลื่อนไหวใส่ชุดดำแล้วค่ะนะคะใส่ชุดดำแล้วก็มีการวางพวงหรีดนะคะผูกโบสีดำที่บริเวณรั้วบริเวณหน้าศาลอาญาแล้วค่ะเพื่อแสดงออกเนี่ยนะคะหลังจากที่แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นไม่ได้ประกันตัวนั่นเองนะคะนี่และเมื่อวานก็มีการอ่านแถลงการด้วยเป็นแถลงการของรุ้งปนัสยาในขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะส่วนหนึ่งก็เดินทางไปจัดกิจกรรมที่บริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วยนี่ก็จะเป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบราษฎรนะคะที่มีกันออกมาล่าสุดแล้วค่ะเมื่อวานนี้ ส่วนทางด้านของแกนนำเองนะคะเมื่อวานนี้ทางด้านนะคะของเพจ vivo เนี่ยเขาบอกว่าโตโต้หายไปก็เลยทำให้ต้องมีการออกมาชี้แจงจากอธิบดีนะคะกรมราชทัณฑ์และค่ะคุณอายุธนะคะสินทบพันธ์และค่ะว่า ตัวโตโต้เนี่ยนะคะปิยรัตน์แล้วก็ไม้พานุพงษ์จาดนอกแล้วก็ไผ่ดาวดินนะคะจตุพัฒน์บุญพัฒนรักษาเนี่ยทั้งหมดนะคะทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษธนบุรีละค่ะก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะคะก็นำตัวไปคุมขังกันที่เรือนจำพิเศษธนบุรีโดย อธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ย้ายนะคะผู้ต้องขัง3รายนี้จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะไปที่เรือนจำพิเศษธนบุรีตั้งแต่เมื่อวันที่8มีนาคมเนื่องมาจากว่าเรือนจำนะคะมีผู้ต้องขังในจำนวนมากค่ะแล้วก็แออัดเกินไปก็เพื่อลดความคับแคบซึ่งทางเรือนจำก็เลยนำตัวผู้ต้องหาทั้ง3รายเนี่ยไปทำประวัติตรวจร่างกายตามขั้นตอนแล้วก็อยู่ในแดนแรกรับนะคะเพื่อกักโรคเลยค่ะตามมาตรการป้องกันโควิด -19 เป็นระยะเวลา14วันแต่ว่าก็ให้อยู่คนละห้องขังนะคะเพราะว่าเป็นผู้ต้องขังความผิดคดีเดียวกันเนี่ยก็เลยต้องแยกควบคุมค่ะแต่ว่าก็ยังมีเพื่อนผู้ต้องขังคดีอื่นๆเนี่ยรวมอยู่ด้วย ในขณะที่ทางด้านของรุ้งปนัสยาค่ะ คุณโสรยานะคะฤทธิอาบ ผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลางก็บอกว่าได้รับตัวนะคะรุ้งปนัสยาเนี่ยมาควบคุมแล้วก็ทำการซักประวัติตรวจร่างกายก็ไม่พบว่ามีโรคประจำตัวรวมทั้งนะคะยังไม่พบว่าผู้ต้องหานั้นมีอาการเครียดด้วยซึ่งตอนนี้นะคะก็ทำการกักตัวอยู่ในห้องกักโรค 14 วันตามมาตรการป้องกันโควิด -19 และก็อนุญาตนะคะเฉพาะทนายความให้เข้าเยี่ยมได้เท่านั้นแหละค่ะส่วนการปฏิบัติตามระเบียบของทัณฑสถานทั้งทรงผมและก็แว่นตาไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าคุณรุ้งปนัสยานั้นทราบระเบียบเนื่องจากว่าเคยเข้าไปอยู่ที่ทัณฑสถานมาแล้ว1ครั้งนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย